คุณโจชีทีนี้ค่อยๆยกขาขึ้นแล้วหลังจากนั้นก็ วางลงในชามนี้นะคะ มาค่ะมาค่ะ มาเลยมาเลยมาเลย มาค่ะมาค่ะคุณทำได้มาค่ะ ลองดูใช่ ใช่ค่ะใช่เกือบได้แล้ว ใช่ค่ะใช่ใช่ใช่เกือบแล้วใกล้แล้วค่ะใกล้แล้ว อ๋อ
โอ้โอ้
ไม่เป็นไรนะคะเราจะลองกันอีกที และครั้งนี้เราจะต้องทำได้นะคะมาลองกันอีก
นี่สาวิตา ดูวิธีที่เด็กคนนี้ให้กำลังใจกับผมสิเห็นไหม
<laughs> มีบางอย่างที่พิเศษในตัวเด็กคนนี้ เมื่อไหร่ที่ฉันเห็นเธอหัวใจฉัน จะเริ่มเต้นเร็ว ทำไมกันนะ
มาค่ะลุงถ้าเราลองอีกครั้งเราต้องทำสำเร็จแน่เลย ใช่ลองอีกนะคะ ใช่ค่ะใช่ ฮะ ดูสิเห็นไหมคะพ่อ เออ หนูหมายถึง คุณโจชีทำได้แล้ว
พ่อเหรอ
หนูจะบอกให้คุณโจชีคุณไม่ต้องนั่งวีลแชร์นี้อีกนานแล้ว คุณจะเต้นรำได้แล้วก็เดินเองได้
สิทธิเองก็ต้องการเหมือนกัน ถ้าอยากให้ฉันลุกขึ้น โดยไม่ต้องมีใครช่วยและเต้นรำกับเธอ
ทำไมลุงชันกาโทรหาฉันนะ ค่ะท่าน
ฤทธีเธออยู่ไหน ฟังนะมาที่คฤหาสน์กรุณทาอยู่นี้เลยเข้าใจไหม
ได้ค่ะ
แค่นี้นะ
คุณนายโจชีคุณโจชีพ่อของเจ้านายโทรมาเขาต้องการให้หนูไปทำงานสำคัญงั้นหนูต้องไปแล้วล่ะค่ะ
ไม่เป็นไรลูกเธอไม่ควรจะละเลยหน้าที่นะไปเถอะ
ค่ะคุณและคุณนายโจชีแล้วเจอกันนะคะพวกคุณดูแลตัวเองด้วยนะ
บ๊ายบายลูกรักษาตัวนะ เป็นอะไรไปสาวิตา ดูคุณใจลอยชอบกล
ไม่คิดว่าเด็กคนนี้ฤทธี รักเราและครอบครัวเรามากเหรอคะ ฉันหมายถึง มีแต่คนในครอบครัวที่จะห่วงใยกันมากขนาดนี้
ฤทธีเนี่ยเป็นเด็กที่น่ารักมาก และทำไมคุณถึงพูดแบบนั้น ฤทธีเปรียบเสมือนคนในครอบครัว
คุณไม่คิดเหรอว่าทำไม ดวงตาของเธอมีน้ำตาคลอ เวลาที่เธอช่วยคุณใส่รองเท้านะคะ
ผมไม่ได้คิดเลย
เธอมาหาเราบ่อยมากเลย และวันนี้ก็เอาของพวกนี้มาให้คุณเพื่อบริหารขาอีกนะคะ มีแค่คนสนิทกับเราที่จะทำอะไรแบบนั้นได้ และเธอก็เรียกคุณว่าพ่อด้วย
หมายความว่าไง
หมายความว่า มันมีอะไรบางอย่างเกี่ยวกับเด็กคนนี้ที่ฉันไม่เข้าใจ ว่าทำไมฉันรู้สึกว่าเธอเป็นคนในบ้านเรา เราเกี่ยวข้องยังไงกับฤทธีอย่างนั้นเหรอคะ
ท่านอยากพบหนูเหรอคะ
อืม
ท่านคะ รายชื่อดาราหญิงที่จะเล่นหนังเรื่องต่อไปกับคุณวินกุนทราเหรอ
เปล่า ฉันกำลังหาผู้หญิงดีๆที่จะแต่งงานกับวิน ฤทธีเอาแบบนี้นะ เธอจะต้องทำงานหนักในอีก5 วันข้างหน้า เธอมาอยู่ที่คฤหาสน์กรุณทาสัก5 วันได้ไหม
งานแต่งงานของวิน หมายความว่า คุณวินกุนทราจะแต่งงานเหรอคะ
อืม
แล้วทำไมจู่ๆเขาถึงต้องแต่งงานล่ะ มีอะไรเกิดขึ้นเหรอคะ
เธอเป็นผู้ช่วยวินไม่ใช่เหรอ
ใช่ค่ะ
เธอช่วยชีวิตวินเอาไว้ตั้งหลายครั้ง และตอนนี้เธอก็ส่วนหนึ่งของครอบครัวเรา ฉันจะไม่ปิดบังเธอ ตามวันเดือนปีเกิดของวินชีวิตเขาอยู่ในอันตราย มันจำเป็นที่จะต้องให้เขาแต่งงานเพื่อช่วยชีวิตของเขาเอาไว้
แต่ท่านคะ มันจะดีกว่าถ้าท่านไม่ใส่ใจคำทำนายของนักบวช แต่ถ้าชีวิตของคุณวินกุนทราอยู่ในอันตรายจริงๆ เราควรจะหาทางสืบว่าใครที่พยายามทำร้ายเขานะคะ ที่จริงเราควรจะแจ้งตำรวจนะคะท่าน
ไม่ได้ ฉันไม่อยากให้เรื่องนี้เกี่ยวพันกับตำรวจ ฉันจะลองหาดูว่าใครคือศัตรูของวินและต้องการฆ่าวินกันแน่ แต่จริงๆแล้วคำทำนายของนักบวชคนนั้นก็ไม่เคยผิดเลย มีเรื่องสำคัญอีกอย่างหนึ่งนะ เราต้องการวันเดือนปีเกิดของผู้หญิงที่เข้ากับวิน ที่ไม่เคยผ่านการแต่งงานมาก่อน
หมายความว่าวินจะต้องแต่งงานจริงๆอย่างนั้นเหรอคะ
ฉันมีงานให้เธอนะฤทธี ติดต่อกับผู้หญิงพวกนี้ทีละคนและขอให้พวกเธอมาพบกับฉัน เอาไป ฉันกำลังหาผู้หญิงที่ดีที่จะแต่งงานกับวิน มีเรื่องสำคัญอีกอย่างหนึ่ง เราต้องการวันเดือนปีเกิดของผู้หญิงที่เข้ากับวิน ที่ไม่เคยผ่านการแต่งงานมาก่อน
คุณนายกุณทรา ทำไมเรื่องทั้งหมด ต้องเกิดขึ้นกับนายด้วยวีนู เราโกงความตายมาได้ครั้งหนึ่งแล้ว เมื่อปีที่แล้วเราเพิ่งรู้จักกันตอนที่เกิดเหตุเลวร้ายขึ้นแล้ววันนี้ พอฉันได้เจอเพื่อนรักของฉันนายก็จะต้องตายภายใน5 วัน ตามวันเดือนปีเกิดของนาย ทำไมเรื่องทั้งหมดต้องเกิดขึ้นกับนาย ไม่วีนู ฉันจะไม่ยอมให้นายเป็นอะไรไปแน่ๆ อ๋อขอโทษค่ะมันอะไรหรือเปล่าคะ
โอ้โอ้โอ้ โอ้
อ๋อ ไม่นะคุณนายบาดเจ็บได้ยังไงคะ
ไม่มีอะไร ฉันพยายามโอนปัญหาทั้งหมดของวินมาเป็นของฉันเอง
คุณนายคะหนูรู้ว่าชีวิตวินตกอยู่ในอันตราย และเรื่องนั้นเขาจะต้องระวังอย่างมากในอีก5 วัน คุณนาย ได้โปรดอย่ากังวลไปเลยทุกอย่างจะต้องเรียบร้อยคุณวินจะต้องไม่เป็นไร
แค่คิดมันก็ทำให้ฉันกลัวแล้วล่ะฤทธี แล้วถ้าคำทำนายเป็นจริง และฉันต้องเสียวินายักษ์ไปฉันคง อยู่ไม่ได้ ฉันเสียเข้าไปไม่ได้นะฤทธี ฉันพยายามอย่างหนัก แต่ฉันก็เกลี้ยกล่อมให้วินายักษ์แต่งงานไม่ได้ ฉันไม่รู้จะทำยังไงแล้วฉันเกลี้ยกล่อมเขาไม่ได้ทั้งๆที่ฉันเป็นแม่เขา
คุณนาย ให้หนูช่วยดีไหมคะ
ไม่ฤทธี ใช่ริถีเธอเคยเกลี้ยกล่อมวินให้ไปงานวันโฮลีมาแล้ว เธอช่วยเกลี้ยกล่อมให้เขาแต่งงานได้ไหมฮะ เธอทำได้ใช่ไหม